คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคเด้อค่ะ แอดกะได้ยินข่าวว่า เซียนนวลเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นฝันให้เลขถืกงวดเมื่อกี้แต่ว่าแอดกะบ่ได้มาทาย เพิ่นฝันได้06ค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผีผีก็เป็น6แล้วก็ว่าเพิ่นศูนย์เอียงเนี่ยแหละค่ะ ว่าเห็นคนตายเพิ่นก็เลยตีใส่06เพิ่นก็ได้ อยู่ค่ะ ได้นิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่หน้าเพิ่นแล้วเด้อค่ะ เขากำลังถอกค่ะ กำลังจะได้เกี่ยวแล้วค่ะจักหน้อยเนี่ยค่ะ บรรยากาศงามคักดีคักบรรยากาศดีค่ะ FC อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่กับเพิ่นแล้วเด้อค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไป แอดกะได้อยู่หน้าเพิ่นตอนนี้แอดกะอยู่หน้าเพิ่นแล้วค่ะ พร้อมจะไปสัมภาษณ์เพิ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็มาฟังจากปากเพิ่นเลยเด้อค่ะ กับเลขหลักของเพิ่นเพิ่นก็ว่าเขาอยู่ค่ะ FC งวดเมื่อกี้เพิ่นว่าเลขหลักของเพิ่นเขาอยู่ค่ะ FC ตอนนี้เพิ่นกับบ้านได้ว่างค่ะ ก็เลย มาถ่ายบรรยากาศงามๆอยู่น้ำไฮน้ำหน้าให้ FC ได้รับชมก่อนค่ะ นี่ค่ะ เขางามงามๆค่ะ FC ปีหนึ่งมีเทียหนึ่งค่ะ เพิ่นที่บ่ได้เฮ็ดหน้าปังเด้อค่ะเฮ็ดแต่หน้าปีค่ะ นี่ค่ะ งามคักเนาะค่ะ FC นี่ค่ะกำลังเช็ดเนาะกินค่ะ <laughs> ศูนย์หยังเนาะศูนย์มาแตาใสเนาะพูดน่ะพูดน่ะ ดูเถอะดินี่ค่ะ FC ดูนี่หมายถึงขยันค่ะ
อะไร
นี่ค่ะอ้ายเราบ่มีเมียว่าซั่น
อะไร อะไร ยศอะไรอะไร
นี่ค่ะ แล้วเอาผู้เดียวก็เป็นตัวค่ะ FC นั่นแล้วยิ้มแล้วค่ะ แล้วเอาผู้เดียวก็เป็นค่ะ ได้เลขตัวดีบ่น้องวันนี้ ได้ตัวดีบ่น้อ เนี่ยแล้วศูนย์นี่แล้วว่าหาแล้วสั่นหาแล้วศูนย์มาสั่น FC ตีใช่ขาค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่นวลเพิ่นกำลังยุ่งอยู่นะค่ะ เดี๋ยวก็จะพา ไปชมตัวเลขเพิ่นก็แน่นอนอยู่ค่ะ ตัวเลขเพิ่นกับเขาอยู่ค่ะงวดเมื่อกี้เพิ่นว่าเพิ่นได้06ว่าสั่น FC ก็เลยจะพามาตามต่อกันงวดวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยค่ะ
อะไรก็อยู่ใน
นี่ค่ะ เบิ่งไอายเล่าย่ำบักฮุงค่ะพูน่ะเราเฮ็ดตอนบักไงไหมค่ะ FC พูน่ะ เราเอาผู้เดียวพร้อมค่ะ
อะไรดีกว่า
เราเป็นจั่งซี้เราก็บ่มีพิษมีภัยกับไผดอกค่ะเราขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราดีอยู่
โอ้ยบอกไปตำรวจ
ได้เลขบ่ได้เลขบ่
โอ้ยไปเอาเงินมาขึ้นตำรวจนี่
นั่นเห็นบ่แล้วว่า
เป็นบ้า มือนั่นกิน ขึ้นคัก
เกียบ อ้วนว่าไง
บอกเลขด้วย บอกเลขด้วยอ่ะ
บอกบ่อย
บอกบ่ได้
นะ นั่นเนื้อโคก
เพื่อนเบื้องต้นมาคุงเล่าค่ะ FC เบื้องต้นมาคุงเล่าค่ะ คัก อายแล้วสิตำกินผู้เดียว
ศูนย์เนี่ยห้ามตีหัวข้าวเลย
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นวล
สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ยินข่าวว่างวดเมื่อกี้ ถือเลขได้เลขว่าฟันดีป่ะค่ะ
ค่ะ
กับเลขหลัก เลขหลักที่ว่าเขาแม่ว่าเฮ็ดเขาพลาดหลายๆเลยนะคะ
ฝัน
ค่ะ แอดกับพลาดหลายๆเด้อค่ะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านเด้อค่ะ เพราะว่าแอดบ่ได้มาทายอีหลีงวดเมื่อกี้ค่ะ เวลาเลขเขาแล้วบ่ได้มาทายก็เลยกลายเป็นว่า FC อาจจะว่าอุ้ย เลขเขาแล้วค่อยมาว่าบ่แม่นเดิค่ะ อันนี้ก็คือก็แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อเด้อค่ะ แต่ว่าก็ แอดก็เว้าเรื่องจริงสู่ FC ฟังค่ะ ถ้าอันใดบ่แม่นเรื่องจริงแอดก็บ่กล้าเว้าค่ะ เดี๋ยวมาฟังจากปากแม่นวลเลยเด้อค่ะงวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันดีแล้วบ่คะแม่
ฝันดีแล้ว ทั้ง
ฝัน
ดีทั้งเฮ็ดเลข
ค่ะ
กันกับความฝัน
บาด มาคักแถบัดนี้ ฝันว่าจังใดค่ะ
เฮ็ดเลขแล้วนะไปฝันว่า ได้เงินได้เงิน ได้เงินเต็มกระเป๋า
ค่ะ
มีแต่เงินใบร้อยใบ50ใบเศร้าเต็มกระเป๋าจนว่าได้ยู่ลงพุ่นน่ะ
นี่ใส่
นั่นเห็นบ่
ในกระเป๋าแล้วเนาะ
แล้วตำมะคุงค่ะ
กระเป๋าไผ
นี่ค่ะ ตัดภาพมาหาแม่นวลเลยค่ะว่างใดบัดนี้ค่ะแม่
เงิน
แล้วใจดีค่ะ
โอ้ยกูสิถือเลขอีกตัวนี่สนอก อันเมื่ออัน06นะก็ฝันดีคือกันฝันว่า
ค่ะ
ได้ไปเก็บบักม่วงแล้วก็ได้ประสานบักม่วงงวดนี้ก็ได้เงินเต็มกระเป๋า
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเลขที่ฟันนี่เข้าแล้วมันบ่ค่ะ
เข้าแล้ว
กับเลขที่เฮ็ด
ร้อย
ถ้าฟันแบบนี้ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
มักตัวใดค่ะได้ค่ะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะมัก04นี่ล่ะกับ
โชว์ให้ FC เบิ่งหน่อยค่ะ นี่นะคะนี่นะคะเลขของเซียนนวลวันที่1นะคะ1พฤศจิกายน2565นะคะเป็นเลขหลักพร้อมแล้วก็ความฝันเพิ่นพร้อมค่ะ FC คือจังสี่ค่ะงวดเมื่อกี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นก็เลยได้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีผีก็คือโกหกแล้วฝันว่าคนตายเพิ่นก็เลยตีใส่60ค่ะ เพิ่นก็ถืกแล้วก็เลขหลักเพิ่นก็เข้า60คือกันเด้อค่ะ
ฝัน ฝันอันเห็นเงินเก่ามันต้องเป็นตัวเก่านี่ 60นี่
ฝันเห็นเงินเก่า ตกเก่าบ่ค่ะ นี่ค่ะเลขที่เพิ่นได้เฮ็ดออกมากับเลขความฝันเพิ่นนะค่ะเพิ่นว่าศูนย์มีแน่นอนค่ะนี่ค่ะ
คิดว่า แต่ว่าศูนย์มีแน่นอนเลย
จะมี
100% ล้านเปอร์เซ็นต์คือว่านั่นล่ะ
604 นะคะแล้วก็937 604 937นะคะเลข3ตัวเลข2ตัวจะเพิ่นจะเน้นให้ที่60กับ04นะคะแล้วก็มี93กับ37นะคะนี่ค่ะ เลขบ่หลายตัวค่ะนารุ่นค่ะ
นี่ล่ะ
FC
มีสี่ตัว
นี่ไอายเราสิกินตำบักหุ่งน้ำบ่นี่เราคือเอาโคกมาไว้นี่เบิ่งแน่พุ่นน่ะค่ะ เรากินไปตะมันเถอะดิค่ะ บุ้ยค่ะ
ว่าน่ะ กินกับข้าวแน่เอาข้าวกินกับนั่นน่ะ
คือว่า เซียนนวลนี่เพิ่นเป็นคนใจดีนะคะเพิ่นจะเลี้ยง พ่อแม่เพิ่นได้ตายไปแล้วเด้อค่ะผู้นี้
นี่แล้วอยู่หน้านี่แล้ว
เพิ่นก็เลยอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็เลยมาอยู่มากินน้ำผู้นี้ค่ะ นี่เพิ่นซูนอีกแล้วค่ะ
<laughs>
ค่ะมาเขาเรื่องเขาต่อเลยค่ะฝันดีติค่ะ
ค่ะฝันดีเขาแน่นอนได้งอนนี่
ค่ะ เขาแน่นอนติ
เขาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
นี่ค่ะฟังจากปากเพิ่นแล้วเนาะค่ะ
บ้านไหน
เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้เงินว่าซั่น
นี่ล่ะ
ได้เงินเต็มกระเป๋า
ขั้นมันออกนอกหลักแปลว่าบ่ถือแต่ว่าขั้นมันอยู่ในหลักนี่ถือแน่นอนในเลขนี่ในนี่
ค่ะ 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 FC นั่นล่ะ
บ่พลาดจักเทียนี่นะเลข
ค่ะ
เฮ็ดแล้วนะว่าท่านได้เสี่ยงอยู่ฝันดีแล้ววันนี้
ค่ะ
นั่นล่ะ ฝันดีคนหัวลูกพร้อมย่ำเฮ็ด
ค่ะ
เขาแน่นอนยังว่า ศูนย์นี่มา100%ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นน่ะ
ค่ะ
แน่นอนเลย
แสดงว่านี่ล่ะค่ะเฮาได้ฟังจากปากแม่นวลแล้วค่ะหนึ่งบ่มาเนาะค่ะ
มันสิมาศูนย์แต่ว่าหนึ่งมันบ่มาดิ หนึ่งบ่มา
ค่ะ
มาศูนย์
แสดงว่างวดนี้เป็นไปได้60กับ04นี่นะรุ่นเนาะค่ะ
นั่นแล้วนี่แล้วนี่
นี่ค่ะ
อืม
โอ้
เนาะ อืม
ยา
อืม
แอด
ยอไว้ซื้อ น้ำปลา
ได้เลขบ่
ได้เลขบ่บอกเลขคนด้วย
ฮะ
บ
น่ะนะ
่
บ่ได้ประสัน FC บ่ได้เลข
บ่ได้บ่ <laughs> ได้ข่าวอย่างเดียว
เพิ่นได้แต่ฟืนค่ะ ได้แต่ฟืนค่ะ กับของเก็บของห้างน้ำหนทางเด้อค่ะ ได้เลขบ่ได้เลขว่าซั่น
พ่อแม่ตายหมดบ่มีพี่มีน้อง
นี่ค่ะ เพิ่นตำบักหุ่งกินเพิ่นก็ใส่รู้จักใส่ผงชูรสอยู่ตอนนี้ แสดงว่าเพิ่นรู้จักอยู่ว่าแนวมันแซ่บเนาะ อายิโนโมโตะนี่เนาะ ค่ะ <laughs>
ไม่ใช่
ก็มีเท่านี้เนาะค่ะ ในส่วนของตัวเลขค่ะ
นี่เท่านี้ล่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแอดก็จะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะคะ FC เดี๋ยวก็จะตามแม่นวลเซียนนวลให้ต่อค่ะมันบ่เกินมืออื่นมือฮื้อไปนี่จะมาถามความฝันเพิ่นอีกเด้อค่ะ
สุดท้ายจังมา
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีก็ขออันขอบคุณหลาย ๆ ค่ะแม่ที่ให้สัมภาษณ์เด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในส่วนของตัวเลขของเซียนนวลนะคะ วันที่1พฤศจิกายนนี่นะคะ วันที่1พฤศจิกายน2565เด้อค่ะ เลขเซียนนวลเพิ่นเป็นเลขหลักแล้วก็เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันดีครั้งวันเมื่อกี้เลขเพิ่นกับเขาทั้งความฝัน เทิงเลขที่เพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะ เลขงวดนี้เพิ่นเฮาได้มาฟังจากปากเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้ 604 กับ 937 แต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์มา 100% พุ่นล่ะค่ะ 60 กับ 04 ค่ะ แล้วเลขสองตัวอันที่เพิ่นก็มี 93 กับ 37 นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ให้เป็นแนวทางนะคะถูกผิดไม่ว่ากันค่ะ ตัวเลขก็มีถูกมีผิดเป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะกะใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมนะคะในส่วนของตัวเลขเซียนนวนเลขหลักนะคะกะ ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีชัยเด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขที่เขามารับชมนี่ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันออกไปเด้อค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปแอดก็จะนำตัวเลขเสนอตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝาก FC ทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ